วัสดีครับผมก็มาดูรถวินเทจคันนี้นะฮะซึ่งเจ้าของ มีชื่อว่าบังรอนนะฮะ ก็ได้ตีตั๋วมาจากนครปฐมนะฮะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละชิ้นที่เราได้มาแล้วกันนะฮะว่า ต้องมีการแต่งเติมตรงไหนบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยที่เห็นโดดเด่นก็มีโช้คนะ มีชุดโช้ค โช้คหน้า ถ้าเป็นผมนะฮะผมก็จะเปลี่ยนจากดิสนะฮะให้เป็นดรัมนะ มันก็จะได้เป็นวินเทจแน่นอนนะ แล้วสองก็คือขอบล้อฮะเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ฮะ เราก็ได้มาแล้วนะขอบล้อ ส่วนต่อไปก็จะเป็นท่อ จากค่ายชอนะฮะชอโมโต้ครอส ก็โอเคฮะติดมาแล้วก็เราก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เสียงเรื่องสีนะฮะถ้าไม่ชอบก็ไปทำสีกันใหม่ก็หมดไม่เยอะนะฮะ ชุดอาร์มก็ ใช้อันนี้ก็ได้นะฮะใช้อันนี้ก็ได้ ส่วน มือลิงนะฮะถ้าเป็นผมก็จะกลับด้านให้เป็นข้างบนนะฮะมือลิงตัวนี้ กลับมาอยู่ข้างบนนี้ฮะ ก็ท่อ เราก็ได้มาแล้วนะก็ไม่ต้อง ปลายท่อก็ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ ส่วนสเตอร์ สำหรับผมว่าสเตอร์มันใหญ่นะฮะมันใหญ่ไป ก็อัพให้เล็กลงนิดหน่อย มาดูเครื่องฟิต เพิ่งฟิตมาใหม่นะฮะฟังจากเสียงเพิ่งฟิตมาใหม่เดี๋ยวจะให้ฟังเครื่องกันนะ ก็สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็มี ชุดกรองอากาศนะ ไม่มีฮะกรองอากาศ ก็น่าจะ สั่งทำใหม่นะ กรองอากาศ แล้วก็ ถ้าจะให้สวยก็เปลี่ยนแฮนด์ด้วย อันนี้แฮนด์เป็นแฮนด์ของเดิมรถเลยฮะ แค่เอามาทำสีใหม่แต่ถ้าจะให้สวยก็เปลี่ยนแฮนด์ฮะ เปลี่ยนแฮนด์ ก็โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้ ก็สิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือกรอง แล้วก็ดรัม แล้วก็แฮนด์ แค่นั้นเองนะฮะ ที่เหลือก็จัดทรงตามใจชอบ ได้เลย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะ เสียงจี๊ดจ๊าดอยู่อะ เสียงจี๊ดจ๊าด ผมไม่กล้าบิดแรงๆ ฮะ เพราะว่าใช้ 2T ถูกๆ เองฮะ <laughs> เจ้าของซื้อ 2T ใหม่ ใช้ 2T ตัวดีๆ ฮะ ก็จะใช้ระยะเครื่องใช้งานได้นานขึ้นนะ โอเคครับผม ก็ดูคร่าวๆ แค่นี้นะ คันนี้เจอกันแน่นอนนะ 50 รอบ 50 ไร่ ชนะวินเทจ คันนี้ลงสนามหนึ่งคันด้วยนะ แล้วเจอกันครับผม